ถ่ายก็คือขายแหนแดง
แหนแดง
แหนแดงกิโลละ150นะคะ ค่าส่งก็กิโลละ50นะคะ กิโลต่อไป30นะคะ แล้วก็มีกล่อง มีค่ากล่อง สรุปแล้วก็คือถ้าสั่งแหนกิโลหนึ่งคุณผู้ชมจะต้องจ่าย220นะคะ มีกล่อง20ค่าส่ง50สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็พามาเยี่ยม กิจการพันล้านนะคะ ของคุณป้าขาเลาะนะคะ นี่บ่อปูนานะคะ นี่ซื้อปูมาประมาณ10,000เฉพาะปูนะ นี่แหละบ่อปู ไม่รวมค่าจ้างเขาขุด ค่ากระเบื้องมาทำเลี้ยงมานี่ก็ครึ่งปีแล้วค่ะ ยังไม่ได้ขายแม้แต่ บาทสลึงเลยจ้ะ ก็ คุณผู้ชมก็ มันอยู่ที่ว่าคุณเลี้ยงเนาะ ไปว่าเขาเลย เราก็ไม่รู้เนี่ย เราอาจจะเลี้ยงไม่เป็นก็ได้ และอีกอย่างบอกคุณป้ามันมีอะไรนะตัวเงินตัวทองเข้าไปใช่ไหมคุณลุง มันก็เลยเหมือนว่าตัวเงินตัวทองจับปูกินหมดมั้ง มีลูกปูอยู่อะเห็นมั่งหลับปรับปลาย แต่ว่ามันคงออกเยอะอยู่ แต่ว่ามันสู้ตัวเงินตัวทองไปกินไม่ได้ เราจับมันไม่ได้ด้วยนะคะแต่ไปดูอีกอย่างหนึ่ง ก็ หนูนาไปดูหนูนา นี่ก็คือหนูนา ลูกหนูนา เนี่ย มันตัวใหญ่ไหมคุณผู้ชมว่า มันไม่ใหญ่นะใช่ป่ะ เนี่ยหนูคุณป้าไซส์นี่เองคุณผู้ชม คอกนี้เราเลี้ยงมากี่เดือนละ
3 เดือน
3 เดือน แล้วมันออกมากับเขาก็ประมาณเดือนหนึ่งไหม
เดือนกว่า
มา หนู4 เดือนคุณผู้ชม มันจะหลบมาทางนี้เนี่ย มันหลบมาทางนี้ หนู4-5 เดือน หนูแดงจริงๆอ่ะ เห็นป่ะตัวมันแดงๆอ่ะตา หนูแดงอย่างที่ฟาร์มเจ้าคุณเขาบอกเลย ว่ามันคือหนูแดง
ทำไมหนูแดง
หนูแดงมันตัวเล็กไง ก็จะโละขายแล้วจ้ะเพราะว่าเราอ่ะเป็นช่องคุณป้าขาเลาะ เราเลาะไปนู่นไปนี่เรากลับมามืดแล้วไม่มีเวลาดูแลหนูเรานะคะ คุณผู้ชม พ่อพันธุ์แม่พันธุ์น่ะหลายคู่อยู่ ก็จะเลยขายเป็นหนูเนื้อหมดแหละ หนูที่เอามาก็ เนี่ย อันเนี้ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขา จะโละขายเป็นหนูเนื้อ ใครอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ มาติดต่อเอาได้นะคะ ป้าจะขายโละฟาร์มทิ้งแล้วจ้ะนะคะ จะไปทำอะไรดูโครงการใหม่ให้ดูใหม่ โครงการใหม่นี่แทนแทนแทน <laughs> เลี้ยงหนูแดงไอ้แหนแดงคุณผู้ชม อันนี้ไปเอาแหนมาจากครูมัจฉา ซื้อมากี่กิโลคุณลุง4 กิโล 3 กิโล ซื้อมา400 บาทอะ500 บาทดิ3 กิโล450แล้ว ก็เลยเอาให้มันครบ500เนี่ย ก็ปล่อยไป2 บ่อ ก็เต็ม ก็เอาเลี้ยงปูด้วย เอาเลี้ยงปูทุกวัน ปูก็กินเก่งมหาศาล ใครบอกว่าเอาปูเอาแหนแดงมาเลี้ยงปูเดี๋ยวป้าว่าแหนแดงกิโลหนึ่งแพงกว่าปูอีกนะคนลง ฮะ แหนแดงโล150พร้อมขายนะจ๊ะฟาร์มคุณป้าขาเลาะใครอยากได้ก็ inbox ทักทายเลยจ้ะเจ้ากิโลจ้ะส่งจริงแน่นอนนะคะ เนี่ยกำลังเพาะกำลังขยายแต่ว่านี่ก็ขายได้แล้วเนี่ยรวมเป็น10 โลนะคะ2 บ่อ แล้วก็มี เพาะไว้ในนี้ด้วย นี่กระชังผ้าใบกระชังปูนา ก็เอามาเลี้ยงแหนแล้วจ้ะ ในกล่องนี้คืออะไร บัวแดงสิจ้าคุณพี่ขาแต่ว่าเปิดไม่ได้หรอกขี้เกียจเปิด คุณลุงจะโชว์บัวแดงเนี่ย ลองเลี้ยงนะคุณผู้ชม เพิ่งจะลองเลี้ยงดูกล่องเดียวอันนี้ซื้อมากิโลคุณลุง นี่ไง
3 โล
นี่ คุณลุงยกขึ้นมาดูได้ปะ น้ำเต็มปี นี่ไง กี่วันถึงจะได้เก็บเนี่ยคุณลุง
14 ถึง 20 วัน
อันนี้เรากี่วันนะ5 วัน
อันนี้5 วันแล้ว
5 วันคุณผู้ชม
เนี่ยหัวมันแล้วก็
นี่หัวมัน
คล้ายๆกับสายบัวแต่มันเล็กกว่า
เนี่ย เขาว่าเลี้ยงได้ขายได้ขายดีเอาไปกับเขาด้วย พืชแบบนี้ ตัวเงินตัวทองไม่มากินนะคะแล้วมันก็
ครับ
ทำให้เรา ไม่ต้องดูแลมันมากเหมือนหนูนาหนูนานี่มันต้องให้เอาหงอาหารแล้วเราก็ ชอบไปชอบเลาะเพราะว่าเราเป็นคุณป้าขาเลาะไง นะคะนี่แหละ กิจการก็มีเท่านี้วันนี้จุดมุ่งหมายจะถ่ายก็คือขายแหนแดง
ไหนแดง
แหนแดงกิโลละ150นะคะค่าส่งก็กิโลละ50นะคะกิโลต่อไป30นะคะแล้วก็มีกล่อง มีค่ากล่องสรุปแล้วก็คือถ้าสั่งแหนกิโลหนึ่งคุณผู้ชมจะต้องจ่าย220นะคะมีกล่อง20ค่าส่ง50นะคะ แล้วถ้าสั่ง
แหนพันอะไร
ฮะ
แหนพันอะไร
แหน อะซอลล่าไมโครฟิลล่า จ้ะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ